สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า สวัสดีวันศุกร์นะคะ ศุกร์สัปดาห์ ศุกร์สุดสัปดาห์เนาะค่ะเนาะ อีนางก็เดินทางมาโรงเรียน ตอนนี้ก็มารอรถไฟอยู่ดาแลแล้วค่ะ <coughs> พี่น้อง มื้อนี้อีนางมีความตื่นเต้นเด้มื้อนี้ มื้อนี้จะไปสัมภาษณ์งาน โอ้ย จะออกมาแนวไหนเนาะ สิไปสัมภาษณ์งานพี่น้อง สรุปแล้วอีนางไปคนเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเจ็บขา เจ็บเท้า ลาวไปแบบว่า ลาวไปตัดไม้ จักไปเฮ็ดแนวไหนหนู ลาวเจ็บมาสองมื้อแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี่อีนางนวดให้ลาว ใส่ยาหม่องยาหยังหั้นแหละ พอนวดเสร็จ ตกตอนคืนมาเจ็บหนักกว่าเก่าอีกพี่น้อง <laughs> โอ้ย มื้อนี้เสียงอีนางคือแปลกๆ <coughs> เนาะค่ะ มื้อนี้อีนางก็จะเดินทางไปเรียนก่อน 2 ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะ ปกติแล้วเรียน 3 ชั่วโมงนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าอันอีนางจะต้องไปสัมภาษณ์งานตอน 11 โมงครึ่งเนาะค่ะ ก็เลยจะขออาจารย์เลิกก่อนครึ่งชั่วโมง โรงแรมกับโรงเรียนอีนางก็อยู่บ่ไกลกันพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง ไปสัมภาษณ์งาน สมัคร ส่งใบสมัครไปเมื่อวานนี่พี่น้อง เขานัดสัมภาษณ์มื้อนี้เลย 11 โมง ตาย ไปสัมภาษณ์คนเดียวพร้อมพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าเขาจะสัมภาษณ์แนวใดแหน่ เขาสิถามเรื่องหยังแหน่พี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันเด้อว่าอีนางสิฟังเขารู้เรื่องบ่ แล้วก็ตอบคำถามเขาได้บ่ แล้วก็อีนางจะได้เฮ็ดงานนี้บ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้องมีความตื่นเต้น ตื่นเต้นเด้ ตื่นเต้นมากเลย ลมพัดแฮงมื้อนี้ อากาศก็ทรงหนาวๆ มีลมค่ะ บรรยากาศก็สว่าง เริ่มสว่างขึ้น สว่างขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวอีนางเข้าไปนั่งรออยู่ในห้องโดยสารก่อนค่ะ หนาว หนาวลมพี่น้องค่ะ โอ้ย หนาว มีความตื่นเต้นพี่น้อง <laughs> ถึงเวลาเข้าสัมภาษณ์แล้วพี่น้อง คือตื่นเต้นแท้ว่า ห่ามึงเอ้ย เขาจะถามอิหยังแน่นอนนี่เนาะ เดี๋ยวอีนางหาประตูเข้าโรงแรมก่อนพี่น้องค่ะ อีนางขอเลิกเรียนมื้อนี้ 11 โมง 11 โมง 15 นาทีเนาะค่ะ เวลานัด 11 โมงครึ่ง แต่ว่าก็ต้องมารอเขาเนาะค่ะเนาะ อุ้ย พี่น้องค่ะ <laughs> มาคนเดียวพร้อม พี่น้องเอ้ย คือใจกล้าแท้เนาะนี่เนาะ คันว่าเขาให้บอกเล่าเรื่องราวประวัติ แนะนำตัวมันก็ยังโอเคอยู่นะ แต่คันว่าเขาถามแนวอื่นนี่ ย้านตอบเขาบ่ได้พี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องลองเสี่ยงเบิ่งอะเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ลองแล้วอะนะ ได้ลองแล้ว โอ้ย ประตูทางเข้าอยู่ทางไหนวะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้อีนางแหน่เด้อ <coughs> โอ้ย ห่าปอบมึงเอ้ย หาประตูทางเข้าบ่พ้อพี่น้องค่ะ โอ้ย ใส่ว่าประตูทางเข้า พี่น้อง พี่น้อง สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วพี่น้อง สรุปแล้วอีนางได้งานเฮ็ดแล้ว ดีใจมากพี่น้องคะ ไอ้หัวหน้าคนที่มาสัมภาษณ์อีนางนั่นใจดีมาก ใจดีมากนะคะ แล้วก็อีนางสามารถตอบได้เนาะค่ะ โอ้ย พี่น้องโคตรโล่งเลย อีนางได้งานแล้ว ชัยโย ดีใจมาก พี่น้องคะ นี่เป็นงานแรกที่นางหาเอง หาเอง search เอง แล้วก็มาสัมภาษณ์เองพี่น้อง โอ้ย คือเก่งแท้ว่า ภูมิใจในตัวเจ้าของมากเลย โอ้ย โคตรตื่นเต้นเลยตอนที่ไปนั่งรอพี่น้องคะ โคตรตื่นเต้นเลย แต่ว่าตอนนี้โล่งแล้ว ได้เสื้อเฮ็ดงานมา แล้วก็ใบสัญญางานมา อีนางเริ่มงาน เขาจะให้อีนางทดลองงานก่อน วันพฤหัสบดีอาทิตย์หน้า ให้อีนางมาเริ่มงานเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โคตรดีใจเลยพี่น้อง อีนางกำลังจะไปโรงพยาบาลใหญ่อยู่ในเมืองโวสนี่แหละ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นมาหาหมอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขับรถมาหาหมอ เพิ่นปวดเท้า เพิ่นปวดเท้าเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ลาวนอนบ่ได้เลย ลาวปวดเท้าพี่น้อง อีนางก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วจะย่างไปหาพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงไหน เดี๋ยวอีนางจะ search หาเส้นทางโรงพยาบาล พี่น้อง อีนางดีใจ เย้ พี่น้องดีใจกับอีนางนะ พี่น้องดีใจกับอีนาง อีนางดีใจมากเลย วันพฤหัสมาเริ่มงานวันแรกพี่น้องค่ะ อีนางจะเฮ็ดให้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่อีนางจะได้งานต่อไปเนาะค่ะ โอ้ย โคตรดีใจเลยพี่น้องค่ะ โอ้ย โคตรโล่งเลย เดี๋ยวอีนางหาสถานที่โรงพยาบาลก่อนเด้อพี่น้อง อีนาง search หาไปแล้วตะกี้นี่ ย่างประมาณ 3 นาที แต่เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก่อนพี่น้อง โอ้ย ดีใจพี่น้อง อีนางดีใจคัก โอ้ย ลม พี่น้อง อีนางย่างหาโรงพยาบาล GPS ก็ย่างบอกให้อีนางย่างข้ามไปข้ามมาอยู่ถนนก็ได้ ลมแฮงแท้วะ ลม ฝุ่น บ่อนใดเนาะ Sykehus นี่แหม โรงพยาบาลนี่แหม พี่น้องคะ จะว่าอีนางดีใจที่ได้งานแล้ว อีนางก็ดีใจคักๆ เลยเด้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออีนางได้พิสูจน์โตเจ้าของแล้วว่า อีนางสามารถเฮ็ดได้ คันว่าเฮาตั้งใจเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่จำเป็นที่จะต้องหวังพึ่งผู้ใดเนาะค่ะ คือบ่ต้องรอหวังพึ่งผู้ใดพี่น้อง เฮาสามารถเฮ็ดได้เอง อีนางกำลังจะย่างไปโรงพยาบาล โอ้ย พี่น้อง เฮ้ย อีนางโคตรตื่นเต้นเลยพี่น้อง บรรยากาศ บรรยายบ่ถูกเลยว่าอีนางตื่นเต้นขนาดไหน เฮ้ย ตอนนี้โล่งแล้วพี่น้องคะ โคตรโล่งเลย มันบ่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ คันว่าเฮาตั้งใจเนาะค่ะ อีนางนี่ส่งใบสมัครนี่ ส่งผิดส่งถูกหลายหลายรอบเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ้ พี่น้อง ว่าแต่โรงพยาบาลมันอยู่ไสวะ มาถึงทางบ่เนี่ย โอ้ พี่น้อง จะว่า GPS มันบอกแค่3 นาที3 นาทีนี่ก็เมื่อยอยู่เด้ ย่างเพราะว่ามันย่างขึ้นเนาะค่ะ ย่างเลาะมาตามซอกซอยหมู่บ้านบ้านคน ตอนแรกอีนางคิดว่า โรงพยาบาลมันจะอยู่ข้างล่างตรงตัวเมือง แต่ว่า ขึ้นย่างขึ้นมาทางบ้านคนหน่อยหนึ่ง บ่น้อยละเมื่อยละ พี่น้อง โอ้ โอ้ โรงพยาบาล อีนางคิดว่าวันที่28อีนางก็คงจะได้มาตรงนี้แหละมั้ง โรงพยาบาลเพราะอีนางยังต้องมาตรวจภายใน กับหมอ ก็อย่างวะ หมอเฉพาะทางพี่น้องอีนางเมื่อย อีนางย่าง มันย่างขึ้นเขามันย่างขึ้นหม้อเนาะค่ะมันก็เลยเมื่อย แล้วก็แบก พายกระเป๋าหนักๆพร้อม โอ้ยอีนางดีใจพี่น้อง โอ้ยแต่เมื่อยว่ะ หิวข้าวก็หิวด้วยเนี่ย ไปทางไหนตอนนี้นอนเนาะ อีนางบ่รู้เนาะค่ะว่าโรงพยาบาลในโวสนี่มันมีจักหม่อง แต่พ่อใหญ่บอกว่า search เอาในโทรศัพท์ว่าซั่นอีนางก็ มาตามที่นาง search คันว่าบ่แม่นก็นั่นแหละ ย่างกลับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน มีรถพ่อใหญ่จอดอยู่บ่ คันว่ามีรถพ่อใหญ่จอดอยู่ก็แม่นล่ะ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง อีนางโทรถามพ่อใหญ่แล้วค่ะ พ่อใหญ่บอกว่า มีโรงพยาบาลเดียวอยู่ในเมืองโวสเนาะค่ะให้อีนางขึ้นไปชั้น3ว่าซั่นเดี๋ยวสิลองขึ้นไปเบิ่งมันก็มีหลายตึกอยู่เด้อพี่น้องแต่ก็บ่รู้ว่าตึกใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิลองเข้าไปเบิ่ง โอ้ยพี่น้องหลง พอแล้วรถพ่อใหญ่ อีนางไปหาไปหลงเดินหาอยู่อีกหม่องหนึ่งพุ่น ถามผัวผัวก็ตอบ ผัวก็บอกบ่รู้เรื่องนะผัวก็ได้ เจอแล้วพี่น้องโรงพยาบาลเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก่อนเจ็บเหี่ยวก็เจ็บโอ้ย ตาย โอ้ย เกือบจะได้ย่างกลับไปอยู่โรงเรียนแล้วพี่น้องเกือบจะได้ย่างกลับไป รอพ่อใหญ่อยู่โรงเรียนแล้ว เข้าถูกทางอีกบ่น้อนี่เนาะ โอเคหาหม่องเข้าก่อนพี่น้องค่ะ เข้าบันไดวะ จนกว่าจะหารถจนกว่าจะได้เข้ามานั่งพักรอพี่น้อง อีนางบ่ได้เอากุญแจรถมานำค่ะมื้อนี้แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสามารถเปิดล็อกรถในโทรศัพท์ได้เนาะค่ะอีนางบ่เข้าบ่ขึ้นไปหาพ่อใหญ่ข้างบนดอกเนาะค่ะเพราะว่า อันเปิดประตูเข้าไปตะกี้นี่พยาบาลเขาเฮ็ดงานกันอยู่นะก็เลยบ่อยากเข้าไปมานั่งรอ ฮ้อนพี่น้องค่ะ อีนางก็ว่าอีนางไปผิดเนาะค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งที่จริงมันต้องมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าป้ายมันก็เขียนว่า Sykehus นะพี่น้องอีนางก็ย่างไปเลยก็ว่าเอ้าโรงพยาบาลอีหยังมันคือมาเงียบแท้ มันคือมาเงียบเหงาแท้บ่เห็นคนจักคนว่าซั่นสงสัยฝั่งที่อีนางไปนั่นมันเป็น หม่องเก่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเมื่อยจากอากาศหนาวๆพี่น้องเมื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนั่งรอพ่อใหญ่เพิ่นเข้าตรวจอยู่ เนาะค่ะ ฮ้อนพี่น้องค่ะอีนางก็เพิ่งล้างรถใหม่เมื่อวานนี่ป๊าดปานว่าได้รถใหม่พี่น้อง <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องๆเนาะค่ะเนาะมา พาพี่น้องติดตามชีวิตอีนางในการหางานเฮ็ดอยู่เมืองนอกเนาะค่ะมันบ่มีหยังยุ่งยากพี่น้องคันว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดเนาะค่ะเนาะสุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ โอ้ย ดีใจกับอีนางนะพี่น้องวันพฤหัสอีนางเริ่มงานเนาะค่ะเนาะวันพฤหัสหน้าวันพฤหัสอาทิตย์หน้าอีนางเริ่มงานโอ้ย <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย